ลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ยโอ้ย <laughs> เอ้ยจะแหกโค้งเลยเหรอ โหดแต่ว่าเอ้ยโอ้โห เกือบหลับนะครับกลับมาได้นะทุกคน สวัสดีคนยินดีต้อนรับสู่ FarmingSimulator19 ครับวันนี้ผมน้าป๊อป3D จะพาทุกคนมารีวิวรถ ดั้มนะครับซับ3ทอนะหรือว่านิวยางยนต์นั่นเองครับผมนะฮะก็ผมได้ทำการอัปเกรดนะครับผมรายละเอียดนะครับผมเก็บ ระบบไฟนะครับผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆให้มันดูสมจริงขึ้นนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมา รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผมนะ ในเกม Farming 19 <laughs> นี่ครับผมวันนี้เราก็ จะไปรับงานด้วยครับผมนะรับทรายมา2คันรถนะครับผมก็พ่วงกับลูกนะครับผมก็เป็น2คันเนาะนะฮะ ก็1เที่ยวนั่นเองครับมาเทที่วัดของเราครับผมนะฮะเพื่อทำการก่อสร้างศาลานะครับ ว่าไม่เสร็จสักทีครับผมนะฮะหลายปีแล้วนะผมนี่ก็ได้งบมานะครับ จะเอามาเทพื้นก่อนแล้วกันครับ <laughs> โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวพาดูรถก่อนแล้วกันครับผมนะไปกันเลยฮะ นี่ตัวนี้เป็นนะฮะ อิซูซุ จีก้านั่นเองครับผมนะครับ ก็การตกแต่งนะสไตล์นะครับสีแดงครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะฮะอยากให้มัน มุมมัน สวยกว่านี้นิดนึงนะฮะนี่ ก็เป็นรถที่มีอยู่จริงครับเป็นรถของคนดังอยู่นะครับผมนะฮะ ซับ3ทอนะครับมาด้วยสีแดงครับกระบะดำนะฮะ กระบะดำคอกสูงครับผมนะฮะใส่ พวกดินทรายนะครับผมด้านหลังก็ เป็นพญาวานรครับสุนงอคงนั่นเองครับผม ก็ ไม่แน่ใจว่าตัวลูกมันมีหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมทำตัวลูกมาเลยครับ ก็เป็นลายเดียวกันนะครับผมนะฮะ เป็นกระบะดำคอกสูงเหมือนกันครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูระบบไฟนะ ที่ผมอัปเกรดขึ้นมานะครับผม นี่เป็นระบบไฟวิ่งเนี่ยผมนะฮะแล้วก็ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟวิ่งกันครับผมนะฮะนี่เวลาเปิด สุดจัด แล้วก็มีไฟแสงสว่างครับแล้วก็ ไฟจัดเต็มครับชุดนี้โอ้โหแบบว่า <laughs> สปอตไลท์ส่องสนามฟุตบอลได้เลยนะฮะเอ้ยโอ้ นี่ไฟถอยครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ครับผมนะฮะ หลายจุดอยู่ครับผมนะฮะคันนี้ นี่ฮะท่อ ไฟเลี้ยวรอบคันครับผม โอเค ไฟถอยก็กระพริบด้วยนะทุกคนนะฮะ ก็มีบางฝุ่นขยับนะฮะบางจุด <laughs> ผมไม่ได้เก็บบางฝุ่นมาครับผมนะคันนี้ ใครที่อยากสั่งทำนะผม อยากได้แบบว่าจัดเต็มก็สามารถสั่งทำได้ครับ เต็มรูปแบบฮะ ก็คุยราคากันก่อนได้ครับผมนะฮะ นี่งานก็ต้องตามราคาเนาะ ไอ้ดูท่อ สวยงามครับผม ถอยยังไงไม่ตรงวะเนี่ย ต่อพ่วงสักหน่อยจึ๊ก นี่สวยงามฮะ นี่เดี๋ยวเราไปรับทรายกันนะครับผม ไปกันเลยบีบแต่สามชาติจังหน่อย <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะลัดทุ่งตรงนี้ไปครับผมเอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยลูกพี่ใจเย็น <laughs> ตกทางไป ลืมปลดล็อกลูกครับผมนะฮะตกทางเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ให้มันวิ่งออโต้ครับผมแล้วปรับความเร็วลงหน่อย นี่ฮะ เยอะ ลูกหลุด <laughs> กดผิดครับผมนะฮะจะกด อะไรวะกด W ฮะ โอ้โห ทุลักทุเลครับคลิปนี้โอ้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน ไปฮะ นี่ กะให้มันวิ่งแบบ ออโต้ครับผมจะเล่นมุมกล้องสักหน่อยนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดไฟ ให้มันมีสีสันสักหน่อยแล้วกันครับผม นี่ก็ระบบไฟผมแยกไว้นะครับ เป็นไฟบาร์ก็แยก ไฟกระพริบไว้ครับผมนะ เฮ้ย ไม่ดูทางข้างหน้าเลยอ่ะ โอ้โหดูทางลัด ทุ่งนาเลยทุกคน แสดงว่าเขาเวนคืนเนี่ยโหแบบ ดูนะลัดแบบนี้เลยทุกคนนะ โหดเกินนะครับ <laughs> อันนี้เป็นทางหกแยกเลยทุกคนโอ้โห สุดจัดครับผม ไปฮะ เอ้ย ค่อยไปค่อยไป สัก20แล้วกันช้าไปฮะ นี่ดูการปลูกข้าว ปลูกแบบขึ้นถนนลาดยางเลยนะ <laughs> ต้องรีบไปสักหน่อยหนึ่งเที่ยวนะฮะ ไป ซิกแซกซิกแซก ตรงนี้ ต้องซิกแซกหลบเซเว่นนะครับผมนะเพราะว่า เจ้าที่เขาแรงนะครับ <laughs> นี่ฮะเอ้ย เซเว่นเปิดใหม่ครับผม แต่ไม่มีทางเข้านะ <laughs> ไปรับงานครับผม ถนนใหญ่แล้วเราก็อัดเลยฮะนี่ ปืดเข้าไป เสียงไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ฮะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย นี่ บ่อทรายของเราอยู่ตรงนี้ครับผม บ่อทรายบ่อทราย ใช่ไหมผมลงตัวเกมใหม่นะทุกคนครับผมนะ texture ของ ดินหายไปเลย <laughs> ขาวจั๊วเลยนะฮะ โอเคเนี่ยน่าจะมีไซโลมาสักหน่อยนะ ฮะ เราติดตั้งไซโลก่อนสักหน่อยแล้วกันนะฮะ เอ้ย มีว่าวะ ไม่ลงหมดไว้เปล่าวะเนี่ย แย่อยู่ <laughs> มีครับผม ขอเป็นตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยมันต้องทางออกนะทุกคน ห้ามอยู่กลางๆแบบนี้นะ เติมเติมเติมดูพี่ โอ้โห น่าจะลำบากนะเนี่ย น่าจะลำบาก ต้องถอยให้ตัวลูกก่อนนะทุกคน ไม่เป็นไรเราใส่ไปเลยนะเราเก่งอยู่แล้วนะครับผม นี่ เอาทรายครับผมอยากได้ทรายนะแซนอยู่ไหนเอ่ย ภาษาอะไรวะเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ มีเปล่า เอาอะไรก็ได้มั้งนะฮะ ก็จะเป็นตัว S ตัวนี้นะฮะ ผมเดานะฮะเดาว่าเป็น ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะ อ่ะ เมล็ดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> อ่ะจินตนาการว่าเป็นทรายแล้วกันนะฮะ มองว่าเป็นทรายแล้วกันเนาะนะฮะมองว่าเป็นทรายแล้วกันนะออกขาวๆเอ้ยออกเหลืองๆฮะ นี่โอ้โหได้ทุกคนฝีมือดีครับผมโอ้โหเข้าได้เฉยว่ะ ได้เฉยอ่ะดู จัดไปฮะ เทใส่มาเลยลูกพี่ นี่ เต็มยังเต็มยัง โอเคเรียบร้อยครับผม ไปครับโอ้โหบรรทุกหนักครับงานนี้ เฮ้ย บั๊กเอ้ยทำไมทรายมันบั๊กออกมาอย่างนี้แล้วโอ้โหไม่ได้นะนี่ โอเคครับผมนะฮะแก้บั๊กเรียบร้อยครับผมนะฮะนี่ยังไม่ทะลุเลยนะครับผม ฮะ ไปครับได้เวลาได้เวลาได้เวลาไปแล้วพี่ ไปกันไปกันนะครับผม สวัสดีครับลุงยามไปก่อน หนึ่งเที่ยวก่อนวันนี้นะฮะงานเร่งงานด่วนนะครับผม ทางแคบเหลือเกิน เอ้ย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 ชน เปิดไฟทำไมวะเนี่ย นี่โอ้โหทางแคบครับฝีมือยังดีอยู่นะฮะ ไปครับผมหนึ่งเที่ยวแล้วกัน ยาวไปฮะ วิ่งสายวิ่งสายครับ นี่ ดูไฟท้ายแต่งครับเป็น LED ฮะไฟท้าย มองเกือบไม่ค่อยเห็น <laughs> มองไม่เห็นเลยดีกว่านะฮะทุกคน โอ้ดูเวลาครับเวลาก็จะดูมืดๆแล้วนะฮะ เอ้ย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  เราไปเข้าหน้าวัดดีกว่าครับผมนะฮะ มันทุกหนักแล้วเข้าหลังวัดนี่อาจจะจมนะฮะ เราไปเข้าทางด้านหน้าวัดนะครับผม เฮ้ยไปไปไปโก้โก้โก้ นี่เดี๋ยวเลยอีกครับ เฮ้ยตรงนี้เองตรงนี้เอง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ยโอ้ย <laughs> เอ้ยจะแหกโค้งเลยเหรอ โหดแต่ว่าเอ้ยโอ้โห เกือบหลับนะครับกลับมาได้นะทุกคน ก็อาจจะยังนะฮะ <laughs> ยังไม่ร่วงยังไม่ร่วงนะฮะ นี่ทรายมาแล้วครับผม สร้างโบสถ์สร้างศาลานะฮะ ต้องมีกำแพงสักหน่อยแล้วเนาะนะฮะ กำแพงวัดเนี่ย ว่าต้อง modify นะวัดนี้ กองไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลย โอ้ย ถอยตรงถอยตรงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าผมล็อก ตัวลูกแล้วนะฮะ ล็อกยัง ไป นี่ โอเค ดำเลยฮะดำเลย โอ้ทำไมมันดำไม่ได้วะ X ทำไมถึงดำไม่ได้วันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาตัวลูกก่อน <laughs> ดู เล่นแล้วอ่ะ ทำไมตัว นี้มันเทไม่ได้วะ ตัวลูกอะ อะไรมันบอกว่าอะไรวะเนี่ย This cannot to ลองเทตัวแม่ดูก่อนแล้วกัน น่าจะไม่ใช่ที่ ขายมันเป็นพืชนะคนนะ ไม่ใช่ทรายเหมือนที่ผม พูดไว้ตั้งแต่แรกฮะ ลองดูตรงนี้แล้วกัน โอ้ไม่ได้เหมือนกันเว้ย เดี๋ยวลองเปลี่ยนนะครับ นี่เจอแล้ว เปลี่ยนเป็นทรายแล้วนะฮะอันนี้ทรายของแท้ เจ๊กเฮ้ยทรายก็ไม่ได้เหรอวะ ลองฝั่งนี้ลองฝั่งนี้ กด X เทได้ป่ะ <laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่ทรายเนี่ยผมมันจะเปลี่ยนเป็นทรายแล้วเนี่ยไม่ใช่เหรอ โอ้ ถ้ามันเป็นทรายนะเนี่ย เฮ้ยอหย่างวะ ลองเปลี่ยนเป็นหินดิ ได้เปล่า ไม่ได้โอ้มันเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ เปลี่ยนไม่ได้นั่นเอง โอ้โน เรากดเคลียร์ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวเอา ทีมงาน <laughs> มาช่วยกันดึงลงครับผมนะฮะไฮดรอลิกเสีย <laughs> เทไม่ได้ โอเคครับไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมนะใครที่เข้ามายังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยแล้วกันครับผมนะฮะแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะใครที่อยากชมไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับมีเวลาก็มาจัดให้นะมาเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม